ผมจากทีม Novy Drone ครับ ผมคิดว่าปัญหาความแห้งแล้งแก้ไขได้ครับ ผมจะใช้แนวคิดในการทำฝนเทียมโดยไม่ใช้เครื่องบิน ผมจะใช้โดรนในการสร้างฝนเทียมแทนครับ จึงสามารถส่งโดรนเข้าถึงพื้นที่แห้งแล้งได้ง่ายกว่า แม้พื้นที่นั้นจะเข้าถึงยากก็ตาม เพื่อลดปัญหาภัยแล้งให้กับนานาประเทศ ในต้นทุนที่เหลือเพียงแค่ 2% ของวิธีดั้งเดิม
ต้องบอกว่าดีใจที่เห็นกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ตระหนักถึงผลที่เกิดจากภัยแล้ง และปัญหาสภาวะการขาดน้ำที่รุนแรงที่เป็นปัญหาที่สำคัญของโลกในปัจจุบัน บริษัทไทยเบเวอเรจได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและครบวงจร โดยนำเทคโนโลยีดาวเทียมมาใช้เพื่อรักษาแหล่งน้ำของเราได้อย่างยั่งยืนค่ะ ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทีม Novy Drone รหัส W012 ได้ที่ Facebook WinWinWAR Thailand
WinWinWAR Thailand สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปัน สนับสนุนโดย